สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ วิลลี่ แมคอินทอช เผยสาเหตุไม่ให้ใครเห็นหน้าลูกชายคนเดียวเป็น สิบ ปี เรียกได้ว่าตอนนี้โลกโซเชียลกำลังถกกันเดือดระหว่างการเปิดหรือปิดหน้าลูกของดารา ที่ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตนั้นแบ่งเป็นสองฝ่าย โดยฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเป็นคนสาธารณะก็เปิดไปเพราะมีแต่คนเอ็นดู อีกฝ่ายก็มองว่ามันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลของเด็กที่ควรได้รับการที่เขาจะเลือกว่าอยากจะให้ใครเห็นหรือไม่อยากให้เห็น ทั้งนี้ก็บอกได้เลยว่าเรื่องราวการปิดหน้าลูกดาราไม่ชูออกสื่อนั้นไม่ใช่เพิ่งจะมี แต่หากย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ด้านนักแสดงและพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างวิลลี่ แมคอินทอช ก็ไม่ได้ให้ใครเห็นหน้าลูกชายมา สิบ ปีอย่างน้องวินของตัวเองเช่นเดียวกัน โดยทางด้านวิลลี่ แมคอินทอช ได้เผยถึงสาเหตุที่ไม่ลงรูปของลูกชายนาน สิบ ปี โดยทางด้านวิลลี่นั้นได้กล่าวว่าผมเคารพสิทธิในความเป็นส่วนตัวของเด็ก และในอนาคตข้างหน้าลูกอาจจะไม่ได้อยากจะอยู่ในวงการบันเทิงแบบเรา ก็เลยอยากให้เขาเป็นคนเลือกเอง เขาอาจจะอยากอยู่แบบเงียบๆ เราก็เลยเลือกที่จะไม่เปิดรูปเขาสักเท่าไหร่ แต่ทุกวันนี้ก็ส่งไลน์ให้กันดูในครอบครัว แต่ก็ไม่ได้ลงสื่อเท่าไหร่ ซึ่งทางด้านภรรยานั้นก็ได้มีการลงบ้างเหมือนกัน ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ